ครับโพแทสเซียมไซยาไนด์หรือไซยาไนด์ที่คุณไอซ์ซื้อไปเนี่ยนะฮะอยู่ในรูปของเกลือโพแทสเซียมนะครับ มันจะเป็นคนละตัวกับที่สัตวแพทย์ใช้ ในโรงพยาบาลสัตว์ ในในโรงพยาบาลสัตว์เนี่ยเขาจะใช้ตัวไฮโดรเจนไซยาไนด์นะฮะในการรมให้สัตว์เสียชีวิต แล้วก็เอาไปสตาร์ฟนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นความเข้าใจผิดตัวนี้เป็นสารที่ใช้ในอุตสาหกรรมใช้ในปฏิกิริยาเคมีใช้ในวัตถุประสงค์อื่นนะครับโพแทสเซียมไซยาไนด์เป็นของแข็ง นะฮะซึ่งคุณไอซ์อาจจะเข้าใจว่าเอามาละลายน้ำผสมอาหารแล้วให้สัตว์มีพิษ กินลักษณะอย่างเงี้ยเป็นวิธีการที่ไม่เหมาะนะฮะสำหรับการไล่สัตว์ใหญ่พวกตัวเงินตัวทองหรือตะขาบหรืออะไรพวกนี้นะครับมันมีวิธีอื่นที่ปลอดภัยมากกว่านี้